สวัสดีครับพบกับผมห้องการทดลองและวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมนั้นอัดคลิปเสร็จแล้วแล้วก็พากย์แบบอย่างสุดอะครับแต่ว่าผมดันไปตั้งค่าผิดครับก็เลยทำให้ได้ยินแต่เสียงเกมไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ ผมก็เลยต้องมาอัดเสียงทับอีกทีนะครับผมที่ และวันนี้เรามากับกิจกรรมเรทดรอปโจซีร่างปีศาจ ผลงานชิ้นเอกของผู้มีศิลปะนะครับผมและแน่นอนครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ผมก็เลยมาสุ่มให้ทุกคนดูกันนะครับผม โดยที่ผมมีตัวอยู่เพียงแค่152ใบแต่ว่าการันตีต้องใช้180ใบนะครับผมมาดูว่าผมจะดวงดีพอที่จะได้หรือไม่ครับ แหมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มกันเลยครับ10ใบแรกนะครับผมจะเป็นยังไงครับจังหวะแบบนี้ครับแล้ว10ใบแรกมาแล้วตัว สีม่วงมาแต่ไกลครับก็คือ ยืนข้างความยุติธรรมนะครับผมหน้ากากหวานของเรานะฮะแม่ก็เอาเรื่องอยู่ก็เอาเรื่องอยู่ แต่จังหวะนี้ครับก็สุ่มไป20ใบนะผม20ใบที่2นะครับจังหวะสุดลงแบบนี้แล้วไงต่อเฮ้ย สีม่วงมาอีกแล้วครับแม่ ต้องมาภาคซ้ำสองอันนี้คือภาคซ้ำสองนะครับทุกคนแหมจังหวะสวยโดดครับจำฟิลแรกครั้งแรกก็ เกลือครับคือเกลืออยู่จังหวะนี้ครับแหมเกลือมากครับผมแล้วจังหวะนี้สีม่วงมาอีกแล้วครับแม่และตัวที่ได้นั่นก็คือจุมบุกราชาน่านฟ้าครับผมแม่ ถึงตอนนี้คือตอนผมพากย์ผมเริ่มผมว่า ตอนนั้นผมพากย์ผมมองว่าไง เพิ่งสัมผัสได้มาโอ้โห อะไรวะกูอะไรกูเนี่ยคือตอนผมพากย์ครั้งนั้นผมว่าเฮ้ย กลับมาอีกแล้วว่าความเกลือแม่ความรู้สึกเกลือแบบนี้เพิ่งเคยเลย กลับมาอีกแล้วความรู้สึกเกลือแบบนี้ครับแหม และได้บูไฟมาความเกลือครับผมความเกลือแหมอุ้ยแต่ว่า ใบสีม่วงมาแต่ไกลครับผมจังหวะแบบนี้จังหวะสโลแล้ว มาแล้วครับผมแม็กสายฟ้านะครับแม็กสายฟ้าต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผมดียังไงครับคือเขาจะบอกว่าเขาจะเรียกกำลังเสริมนะครับเรียกกำลังเสริมมา แหมแสดงว่าเขาจะเรียกตัวเก่งๆมาครับแม็กสายฟ้าจะเรียกตัวเก่งๆมาแล้วถ้าใครได้แม็กสายฟ้าแสดงว่าคุณจะได้ SSR นะครับผมคุณจะได้ SSR นะครับ และจังหวะนี้ครับแม่สีม่วงมาอีกแล้วผมฮีโร่ที่ปรากฏก็คือฮีโร่คลาส A นะครับสติงมัสแต่นะใช่สติงเกอร์นะครับผมแหมไอ้หน่อไม้จังหวะแล้วอุ้ยมาอีกทีครับแหม่สำหรับใบสีม่วงครับผมแม่มาด้วยความเร็วสูงแบบนี้ครับแล้วไงต่อ ปีศาจใต้ดินนะฮะก็ถือว่าดีอยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว SR ตัวแรของผมนะครับผม ตัว SR ที่หายากมากนะครับตัวนี้แล้วจังหวะสุดรถมาแล้วกลุ่มฟูบุกิกำลังรุ่งเรืองครับจังหวะสุดรถแล้วฟูบุกิของเราพายุนรกครับผม แหมความเข็มเริ่มถามหาแล้วครับโรคไตเริ่มมาแล้วผมจังหวะสวยงามแบบนี้แล้วสุ่มบัดดี้กี่บาทแล้วเหมือนกันแต่อย่างนี้ครับ สีม่วงมาแต่ไกลครับผม สีม่วงมาแต่ไกลเลยครับแม่ผู้สงสารไทยลึกนะฮะตอนนี้ครับสุ่มเหลือเพียงแค่70ใบเท่านั้นนะผมสุ่มไปแล้ว80ใบนะฮะมาเริ่มที่ใบ90กันเลยในจังหวะสุดรวดแบบครับเอ้ยโอ้สีม่วงมาด้วยความเร็วสูงครับและใครครับแม่กำลังเสริมอีกแล้วครับผมเขาจะไปเรียกโจซีร่างปีศาจมาแล้วครับสำหรับ ไอ้นี่นะครับไอ้นี่นะครับโอเคครับอุ้ยโอ้ม่วงมาอีกใบครับผมโอ้ มา2ใบติดแบบนี้ครับยังไงต่อโอ้โหปีศาจใต้ดินอีกแล้วครับอันแม่ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับจังหวะสวนรถแบบนี้ครับแล้วสุ่มไปที่100สุดท้ายครับผมยังไงเอ้ยโหลดมันโหลดแล้วจังหวะแบบนี้ครับแม่แล้วไม่เพียงแค่เต็มกายภาพแต่ คำพูดนี้เราไม่คุ้นนะครับคำพูดแบบนี้ผมไม่คุ้นเลยผมไม่คุ้นเลยครับแล้วจังหวะนี้กดไปเลยกดแล้ว โจซีล่าปีศาจครับผมแม่ โอเค ก็ แต่ว่าดวงมันมาครับดวงมันมาครับผมคนนี้นะผมนี่ ก็เอาเรื่องอยู่สุ่มไปทั้งหมด100ใบนะครับตอนแรกเรามี152ครับตอนนี้เหลือ52ใบก็ถือว่าดวงดีนะครับ100ใบแรกเราได้เลยครับผมไม่ลุกเลด หลังจากที่เราได้โจซีร่างปีศาจมาแล้วผมก็เลยจะมาปั้นเขากันสักหน่อยครับวันนี้เราจะมาใส่อุปกรณ์ให้เขากันนะครับผม และผมจะเลือกเซตเป็นโจมตีความเร็วนะครับผมตอนแรกผมจะใส่เป็นชุดอัศวินนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีความเร็วครับผมก็เลย ใส่มั่วเลยกันโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วไปเลยแหมรองเท้าก็ใส่ไปครับ นี่ครับผมโจมตีความเร็วแล้วใส่ไปก่อนครับสำหรับชุดนักบวชครับผม ไม่ต้องใส่ชุดเซตเราใช่ไหม เอาอันนี้ดีกว่านะครับสีม่วงดีกว่าแล้วโจมตีความเร็วไปโอเค ตอนนี้โจซีของเราแต่อันนี้ก็เป็นอันนี้เลยแล้วกันนะแหมตอนนี้โจซีของเราเร็วเท่าไหร่แล้วครับ จังหวะชาตินี้มาดูก่อนความเร็วอันดับ2ก็ได้อยู่ครับผมให้ โกริบัสเป็นตัว boost damage นะครับผม โอเคแล้วตอนนี้เรามาดูกับกระสอบทรายของเราครับเถียงตบปากแตกนะครับผมไม่ได้ on มาหลายวันละ สำหรับน้องกิ๊ก IGBK นะผมมาดูกันด้วยว่าโจซีร่างปีศาจของเราจะโหดแค่ไหนครับผมและตอนนี้ครับแหมคนว่าของเราปล่อยพิษเข้าไปครับลมหายใจโกรธครับผมปิดพิษไปอยู่ที่3ตัวบนบิด 30% ครับผมในจังหวะนี้ครับโจซีร่างปีศาจปืนใหญ่สุดสลายและเตะไปหนึ่งทีแล้วสวยงามจริงๆครับติดโอ้โหติดสนามพลังอยู่แค่1ตัวแล้วผมแหมโจซีร่างปีศาจนั้นถ้าเป้าหมายหลักก็จะติด 100% นะครับสนามพลังส่วน เป้าหมายรองก็จะ 50% นะครับผมโอเค สำหรับโจซีคือเขาจะตีแนวนอนนะครับแล้วก็โอกาสเป้าหมายหลักติด 100% แน่นอนแต่เป้าหมายรองต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับผมโอเคไม่เหมือนทัดร่าง2นะแต่ก็ดีครับเป็นตัวที่มีสถานพลังเหมือนทัดร่าง2นะครับผมก็ว่าใช้ได้ครับใช้ได้เจ้าซีรั่มเราจะได้โชว์อีกรอบหรือไม่ครับจังหวะนี้แต่ว่ายังไงต่อครับแม่ลมหายใจกดปล่อยพิษเข้าไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้แล้วถึงโจซีของเราหรือเปล่าถึง turn ของโจซีของผมแล้วครับแต่ว่าโอ้โหยุงร่างสองเปิดมาก่อนครับทำให้ได้รับชัยชนะไปก่อนครับก็ถือว่าดูดีใช้ได้ครับผมสำหรับโจซีร่างปีศาจของผมนะฮะ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับวันนี้ก็เจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการนะผมต้องบอกว่าชายคนนี้ครับดวงเขามันดีจริงๆวู้ฮู้ ว้า